ฉันมีหลักฐานที่จะเอาผิดคุณได้
พวกเราต้องการค่าปิดปาก
หลักฐานอะ ถ้าหลักฐานคุณดีจริงแล้วก็ ผมก็พร้อมจ่าย
คุณเชื่อไม่ใช่หรอว่าฉันอ่านความคิดคุณได้อะ
แล้วไง
งั้นเดี๋ยวฉันจะส่ง location ที่คุณซ่อนศพไปให้ในมือถือคุณ
ดูก่อนนะคะ ถ้าเป๊ะค่อยจ่าย
ไง เฮ้ย มันติดนะ ไม่อยากตายอ่ะ
ว่าไงเพื่อน ไม่เจอกันตั้งนานนะ ไปหาที่คุยสงบสงบกันดีกว่า
ไป ซ่าซ่าฮะ
ถ้ามึงยังไม่อยากตายนะ มึงบอกที่ซ่อนศพมา
แต่ถ้าพวกพี่ฆ่าผมอะ พวกพี่ก็ไม่รู้ว่าศพอยู่ที่ไหนอะ
ขึ้นเสียงเหรอฮะ ถ้าไม่บอกนะ จะให้ฮาเก่าระเบิดทวงทิ้งกว่านี้
อย่าเลยนะพี่ ผมขอร้องอะพี่
ผมขอร้องนะพี่ ผมขอร้อง
นะพี่ไปไหนอะ
โอ๊ย
จะเข้าห้องน้ำ
ขอโทษค่ะ ห้องน้ำเสียค่ะ น้ำมันใช้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อครับ
เหม็นมากพี่เดินตรงไปนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่บันไดเลี้ยวขวาอีกทีเจอเลยค่ะเป๊ะ
โอเคครับ
พี่
ลุกขึ้นมานี่ ลุกขึ้นมา ตอนนี้แกร้องขอชีวิตเหรอฮะ แล้วทีแจร้องขอชีวิตแก แกเคยให้เขาไหม
มึงฝังแฟนเขาทั้งเป็น แล้วตอนเขาร้องขอชีวิตมึงอะ มึงได้ฟังหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้
ไม่เป็นไรเปล่า
พี่เติมตามไป <laughs>
ไปแล้วเรา